สวัสดีค่ะ เพื่อนๆส่งแบบมาให้ทำให้นะคะ เป็นงานแนวคอปาด เข้ารูป ตรงนี้จะเป็นซับในนะคะ เป็นงานแยกชิ้น ตรงนี้จะเป็นลูกไม้ที่ไม่มีซับนะคะ ตรงนี้จะเป็นซับในแล้วก็แยกชิ้น แขนประมาณสามส่วน ขอบแขนจะใหญ่นะคะ ลูด ด้านหลังนะคะ ด้านหลังเนี่ยจะทำซับในเป็นแนว วี ออกมาเหมือนด้านหน้าก็ได้ หรือว่าจะเป็นแนวแบบตัดตรงธรรมดาก็ได้ แล้วแต่เลยนะคะ เป็นงานซิปหลัง ด้านหลังก็จะเข้ารูปเหมือนกับด้านหน้าทำอยู่ที่ไซส์ L นะคะ อก สามสิบแปด นิ้ว อกจริงที่ใส่ไซส์นี้ประมาณ สามสี่ สามห้า นะคะ มาทำกันเลยค่ะแม่แบบนะคะ ไซส์ L เป็นงานเข้ารูป อี พี ที่ สองห้าสี่ ช่างลงไว้ แปด ไซส์นะคะ ไซส์ S จนถึง ห้า เอ็กซ์ แอล ความยาวเสื้อ ตามต้องการได้เลยนะคะ ตามแบบจะยาวนิดนึงนะคะจากข้างคอนะคะ ประมาณ ยี่สิบสาม นิ้วครึ่ง วัดผ่านจุดอกสูง ถ้าไซส์เล็กสั้นกว่านี้ได้นะคะ ความยาวนี่ตามต้องการได้เลยด้านข้างนะคะ วัดขึ้น หนึ่งเซน คอปาด สามเซน คอจะปาดไม่มากนะคะ กลมแบบ กลมออกปาด ไม่ห่างคอมาก ประมาณสี่เซน ปิดคอค่ะ มาตรงจุด ปุ่มคอนะคะ เป็นแนวคอตรงนี้กว้าง ขยับมานิดนึง หนึ่งเซนค่ะ ความลึก ตัวที่ซับนะคะ จากปุ่มคอ ประมาณสิบห้าเซน จากปุ่มคอนะคะ อกสูงอยู่นี่ก็ไม่โป๊นะคะ ช่วง ปิดเกล็ดไหลมาก่อนค่ะ เกล็ดไหลปิดตายเลยนะคะ ปิดวงแขน ปิดเกล็ดคอเลยค่ะ แต่งคอนิดนึงค่ะ คอจะมีลูกไม้ เซาะนะคะ แล้วก็มา มาวางปิดนะคะ ประมาณ อยู่ประมาณสามเซน ตรงช่วงที่ต่อ ซับในนะคะ จะสูงนิดนึง ช่วงที่ต่อซับในนะคะ จะต่อสูงนิดนึง ลงมาประมาณ ห้าเซน ช่วงนี้จะโชว์นะคะ เป็นลูกไม้ไม่มีซับ เส้นที่คัด จะเป็นงานแยกชิ้นนะคะ จากบ่าหน้าขึ้นประมาณสองเซนครึ่ง บ่าหน้านะคะ ขึ้นสองเซนครึ่ง จากไหล่ลงมาห้าเซน จะเป็นเส้นนี้นะคะ จะประมาณนี้ จะเป็นงานแยกชิ้น เป็นทบหน้านะคะ ซิปหลัง อกสูง มาร์กไว้นิดนึง ตรงนี้มนนิดนึงค่ะ ให้เขากลมกลืนกัน ดูในส่วนของคอ กดลงมาครึ่งเซน ไหล่นะคะ แขนรูด ไหล่ล้ำขึ้นมาหนึ่งเซน ดูที่ชิ้นหลัง จับจุดข้างคอเป็นเกณฑ์นะคะ ตีมาที่บาหลังเลยค่ะ อันนี้เป็นรูดนะคะ เป็นงานซิปหลัง วัดเข้ามาครึ่งเซนค่ะ หัวซิปจะได้ไม่เปิดนะคะ ตีมาที่เส้นอก เป็นซิปนะคะ คอไม่กว้าง ไม่ต้องปิดก็ได้นะคะ แนวคอ ด้านหลัง จะเป็น เป็น วี เหมือนกับด้านหน้าซับใน จะเป็น วี รูป วี เหมือนกับด้านหน้าหรือจะเป็นแบบ ไม่เน้นนะคะ ไม่โชว์เยอะ ประมาณเส้นบ่าก็ได้ อันนี้ดูเอานะคะ ด้านหลัง จะเป็นประมาณแค่นี้ หรือจะลงไปเป็นแนวแบบ แนวเหมือนกับด้านหน้า ตรงนี้ห้าเซน ลึกประมาณ เป็นคล้ายๆกับด้านหน้าก็ได้นะคะ แต่ถ้าแนวเท่ากับด้านหน้าเนี่ยจะสูงไปลงมานิดนึง ลงมาที่เส้นอกเลย เพราะด้านหลังเนี่ยโชว์ได้ ด้านหลังเนี่ยลึกได้ แยกชิ้นเหมือนกับด้านหน้าเลยนะคะ มาที่ เส้นอกนะคะแยกชิ้น ทีนี้เป็นงานแยกชิ้นนะคะตรงเอว ปิดมาที่หนึ่งเซน เสื้อตัวนี้แม่แบบเสื้อเป็นงาน ปิดเกล็ดไหล่เต็มนะคะเพราะว่าเป็นงานแยกชิ้น เป็นงานแยกชิ้นเนี่ยจะใช้เกล็ดไหล่เต็มนะคะ ความยาวเสื้อ ลงไปหนึ่งเซนนะคะ ด้านข้างชิ้นหน้าเราขึ้นมาหนึ่งเซนด้านหลังเราลงไปนะคะ ช่วงที่โค้งเนี่ย จุดนี้เนี่ยแบ่งครึ่งแล้วก็โค้งได้เลยค่ะ ครึ่งหนึ่ง ตอนนี้เป็นงานเสื้อนะคะ ถ้าเราปิดตรงเอวเนี่ย จะต้องแยกตรงนี้นิดนึง ถ้าเป็นชุดเดรสไม่ต้องนะคะ แยกมาประมาณเส้น หน้าท้อง ปิดไปหนึ่งเซนแยกมาหนึ่งเซนค่ะ ได้แล้วแต่งนิดนึงค่ะ ชิ้นนี้จะตัด ตัดเต็มมานะคะ เนี่ยชิ้นลูกไม้ตรงนี้จะตัดเต็มมา ซับในจะแค่นี้หรือแค่นี้ก็กิ้งไว้นะคะ จะใช้มามาเกาะ อันนี้ก็ตัดแยกออกไปเลยค่ะ ลูกไม้ตัดเต็มนะคะ ซับในถ้าใช้ลึกก็ตัดมาแค่นี้ จะต้องมีสาบหลบนะคะ หลบผ้ามัน ผ้ามันที่เราจะเป็นตัวที่ซับอะค่ะ จะต้องมีหลบ ส่วนชิ้นนี้ตัดผ้ามันกับลูกไม้เนานะคะ แล้วก็อันนี้ก็เนาเรียบร้อย หลบชิ้นนี้ก่อนนะคะ หลบแล้วก็มาวาง ตัวลูกไม้นะคะ เต็มไปนี่ แล้วก็ ติ๊กชิ้นตรงนี้ไว้นิดนึง ตัวซับในจะมาแค่นี้ แล้วก็หลบสาบลงไป แล้วก็เนาให้เรียบร้อยค่อยมาต่อเส้นคัดนะคะ ก็จะเป็นชิ้นหลัง ส่วนชิ้นหน้า ชิ้นหน้าชิ้นข้างนี่ก็จะเป็นผ้ามันหนึ่งชิ้นนะคะ แล้วก็จะเป็นลูกไม้ ผ้ามันนี่ดูได้เลยนะคะ ถามลูกค้าได้เลยว่าชอบ ถ้าชอบนิ่มแบบสบายๆ ผ้ามันจะไม่อัดกาวนะคะ ถ้ามีลูกค้าชอบแบบอยู่อยู่ทรงต้องอัดกาวผ้ามันนิดนึงนะคะ ถ้าผ้ามันแบบว่าเนื้อไม่ไม่หนา ส่วนตัวด้านหน้าเนี่ยเป็นทบ ลูกไม้เต็มขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็ติ๊กตรงนี้ไว้ ส่วนตัวผ้ามันนี่ก็จะขึ้นมาแค่ตรงนี้ แล้วก็จะมีสับหลบนะคะ หลบเสร็จก็จะมาวางเนากับตัวนอก อันนี้ก็จะเนาผ้ามันกับลูกไม้เสร็จแล้วก็ค่อยมาเข้าเส้นคัดนะคะ ประมาณนี้ งานลูกไม้ตัวนี้ สวยดีนะคะ แบบก็ไม่ค่อยยากมือใหม่ทำตามได้ค่ะ แขนจะเป็น สามส่วนนะคะ สามส่วนต่อขอบใหญ่ สามส่วนลงมาเนี่ยความยาวของแขน เลยข้อศอกนะคะ ไม่ให้อยู่ตรงข้อศอก จะเหนือข้อศอกขึ้นไปเลย หรือว่าจะ ต่ำจากข้อศอกลงมานะคะ ไม่ให้อยู่ตรงข้อศอก ข้อศอกจะประมาณสามสิบ สามสิบเอ็ด ตัวนี้ดูแล้วเขาจะเป็นสามส่วนลงไปนะคะ จะยาวลงไปสามสิบ สามสิบสอง ให้เลยข้อศอกลงไปนะคะ ทบกระดาษมาเลยนะคะ แม็กไว้นิดนึงค่ะ เป็นแบบไม่พองมาก ทั่วๆไปนะคะ มาตรฐานทั่วๆไป สามเซน สามเซน ใช้ตรงปลายแขนเป็นเกณฑ์นะคะ เพราะว่าเขาจะเป็นเส้นตรง สามเซน สามเซน แขนจะพองนิดนึงนะคะ จะยกหัวแขน ทั่วๆไปคือสามเซนนะคะ วัดขึ้นมาสามเซน ตีมาตรงๆค่ะ จะใช้ในส่วนนี้นะคะ สามเซนเหมือนกันค่ะ ชิ้นหลังนะคะ ชิ้นหน้าจะต่ำกว่า ชิ้นหน้า ตัดชิ้นหน้าออกนะคะ ชิ้นหน้าจะต่ำกว่าชิ้นหลัง ขีดเส้นกลางไว้ค่ะ กลางแขน ชิ้นหลัง ดูในส่วนของขอบ ขอบตัวนี้จะเป็นแบบสวมได้เลยนะคะ ไม่ใส่ห่วง ถ้าใส่ห่วงรอบนะคะ รอบตรงปลายแขนเนี่ย วัดพอดีบวกไปสองเซนก็ได้ถ้าใส่ห่วง แต่อันนี้เป็นแนวแบบสวมได้เลยนะคะ อันนี้ทบกระดาษมาเพราะปลายแขนเนี่ย ส่วนมากก็จะทบขึ้นไปเลยนะคะ ตีเป็นเส้นกลางค่ะ ความขอบแขนนะคะ ความใหญ่ จะประมาณสี่นิ้วครึ่ง สี่นิ้วครึ่ง ปลายแขนด้านล่าง เก้านิ้วครึ่ง สี่นิ้วกับสามกระเบียดนะคะ จากจุดนี้มาเก้านิ้วครึ่ง ด้านบน สิบนิ้วครึ่ง ถ้าสบายนิดหนึ่ง อันนี้ไซส์ L สิบเอ็ด นิ้วก็ได้ค่ะ ห้านิ้วครึ่งนะคะ เป็นสิบเอ็ดนิ้ว อันนี้ใช้แบบเย็บต่อกันได้เลยนะคะ ไม่มีกระดุม แบบเข้าเป็นวงกลมสวมได้เลย ส่วนมากก็จะวางเป็นชิ้นแล้วก็ทบมาเลยนะคะ เข้าตรงนี้เป็นวงกลม อันนี้ก็จะรูด ก็ประมาณนี้นะคะ แบบเพื่อนๆส่งมา ให้ทำให้นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่างจูด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ